สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ สบายดีหรือเปล่า รักษาสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนผ่านคลิปวิดีโอกันนะคะ ก็จะได้ยินเสียงแค่ของคุณครูนะคะ เราจะไม่ได้เห็นหน้ากันนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ อยู่ใน Unit 2 หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 Lesson 4 อยู่ในบทที่ 4 นะคะ ก็คือเรื่อง Where are my keys กุญแจของฉันอยู่ที่ไหนนะคะ เป็นการเกริ่นเข้าเรื่องการถามว่าสิ่งของที่เราต้องการเนี่ยอยู่ตรงไหน ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือเรื่องของ Preposition of place นั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน คุณครูจะให้เราทบทวนคำศัพท์ก่อน เด็กๆเปิดหนังสือเรียนไปหน้า 56 เลยค่ะ ใครมีหนังสือเรียนอยู่กับตัวเองนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือเรียนไปหน้า 56 เลย ส่วนนักเรียนคนไหนที่ลืมหนังสือนะคะไว้ที่โรงเรียน ไม่เป็นไรนะคะ เด็กๆดูผ่านจอได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนไปพร้อมกันผ่านจอนะคะ ผ่านคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับเด็กๆที่มีหนังสือแล้วเปิดหนังสือไปหน้า 56 แล้วนะคะ เราจะเจอคำศัพท์ทั้งหมด 5 คำใช่ไหมคะเด็กๆ 5 คำ 5 คำนี้เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าสู่บทเรียนกันต่อไป คำแรก คำแรกของคำศัพท์วันนี้คือคำว่าอะไรคะ คำว่า bedroom bedroom ที่แปลว่าห้องนอนนั่นเองนะคะเด็กๆดูภาพนะคะ เด็กๆจะเห็นว่า bedroom แปลว่าห้องนอน มีตัวอะไรบ้างคะ B E D R O O M bedroom แปลว่าห้องนอน คำที่สองคือคำว่า bathroom bathroom แปลว่าห้องน้ำหรือว่าห้องอาบน้ำนะคะ B A T H R O O M bathroom ห้องอาบน้ำนั่นเอง และคำที่สามคือคำว่า keys keys ที่แปลว่ากุญแจ เด็กๆสังเกตสิคะว่ามีตัวอะไรตามหลังของคำว่า key นั่นก็คือตัว s นั่นเอง บ่งบอกถึงอะไรคะเด็กๆ บ่งบอกถึงว่ากุญแจเนี่ยมีกี่ดอกคะ มีมากกว่า1ดอกขึ้นไปใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆยังจำได้ไหม การเติม s ด้านหลังนะคะ ก็คือการบ่งบอกว่าสิ่งของสิ่งนั้นไม่ใช่แค่สิ่งเดียว แต่มี2สิ่งอย่างขึ้นไปนั่นเอง และคำที่ 4 คือคำว่า caps เด็กๆเห็นไหมคะว่า caps ก็มีตัวอะไรตามมาด้านหลังคะ นั่นก็คือตัว s นั่นเองตัว s บ่งบอกว่าหมวกแก๊ปใบนี้ หมวกแก๊ปในรูปนี้มีทั้งหมดกี่ใบคะ มีทั้งหมด 4 ใบนั่นเองนะคะ และคำสุดท้ายคำที่ 5 คือคำว่า watch watch ที่แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่านาฬิกาข้อมือนั่นเองนะคะ ก็คือนาฬิกาที่เด็กๆชอบใส่ไปโรงเรียนกันนะคะ ไว้ดูเวลา นั่นเขาเรียก watch นะคะ แปลว่านาฬิกาข้อมือ W A T C H watch นาฬิกาข้อมือ เมื่อเราทบทวนคำศัพท์ทั้ง 5 คำในหนังสือแล้ว เราก็จะเริ่มเข้าสู่บทเรียนแกรมมากันนะคะเด็กๆเรื่องที่คุณครูเรจะสอนในวันนี้ก็จะเชื่อมโยงเกี่ยวกับประโยคที่ว่า where are my keys อะไรคะ กุญแจของฉันอยู่ที่ไหนเป็นเรื่องของ preposition of place นั่นเองนะคะ Preposition of place มันคืออะไรนะ เดี๋ยวเราจะไปดูความหมายของมันกันนะคะ Preposition of place ก็คือคำบุพบทบอกสถานที่ใช้เพื่อระบุตำแหน่งสถานที่บริเวณ หรือจุดย่อยของสถานที่นั่นก็คือ ใช้ระบุสถานที่ของบุคคลหรือวัตถุหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือเป็นการบอกตำแหน่ง หรือระบุตำแหน่งนะคะว่าสิ่งของที่เราต้องการเนี่ยอยู่ตรงไหน เราถามหาสิ่งนี้แล้วสิ่งนี้มันอยู่ตรงไหนนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาจะเรียกรวมๆว่า preposition of place ก็คือการบอกตำแหน่งคุณครูยกตัวอย่างมาให้เราทั้งหมด 5 คำคุณครูเอาตัวอย่างมาให้เราทั้งหมด 5 คำในการเรียนในวันนี้มีคำว่าอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ มีคำว่า in I N in O N on on N U N D E R under B E H I N D behind และคำสุดท้ายคือคำว่า next to N E X T T O next to เดี๋ยวเราไปดูกันว่าความหมายของแต่ละคำเนี่ย มันมีความหมายว่ายังไง คำแรกก็คือคำว่า in in แปลว่าในหรือข้างใน คุณครูยกตัวอย่างมาให้เราก็คือประโยคว่า the cat is in the box The cat is in the box แปลว่าอะไรคะ แปลว่าแมวอยู่ในกล่องนั่นเองนะคะ คือคำว่า in in แปลว่าอะไรคะ ซึ่งคำว่า in แปลว่าในหรือข้างในนั่นเองนะคะ คำที่สองคือคำว่า on on แปลว่าบนหรือข้างบน ตัวอย่างก็คือ the bird is on the tree. The bird is on the tree แปลว่าอะไรคะ แปลว่านกอยู่บนต้นไม้นั่นเองนะคะ on แปลว่าบนหรือข้างบน และคำที่สามคือคำว่า under under แปลว่าข้างใต้หรือข้างล่าง ตัวอย่างที่คุณครูยกให้มาก็คือประโยคว่า the dog is under the table. The dog is under the table แปลว่าอะไรคะ แปลว่าสุนัขอยู่ข้างใต้โต๊ะนั่นเอง และคำที่สี่คือคำว่า behind behind แปลว่าข้างหลัง ตัวอย่างที่คุณครูยกให้มาก็คือ the cat is behind the refrigerator. The cat is behind the refrigerator แปลว่าอะไรคะ แปลว่าแมวอยู่ไหนคะ อยู่ข้างหลังตู้เย็นนั่นเอง และคำสุดท้ายของวันนี้ก็คือคำว่า next to next to แปลว่าข้างๆ ตัวอย่างก็คือ the pig is next to the house. The pig is next to the house แปลว่าอะไรคะ หมูอยู่ตรงไหนเอ่ยเด็กๆ สังเกตสิคะ หมูอยู่ข้างๆบ้านนะคะ เมื่อเราเรียนไปแล้วทั้งหมด 5 คำ ทีนี้เราจะลองมาทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ เราจะลองมาทำแบบฝึกหัดกันดู Homeworks ทำเป็นการบ้านแบบฝึกหัดในวันนี้ก็คือ ให้เด็กๆนะคะ ลองเติมคำทั้งหมด 5 คำเห็นไหมคะในใบงาน เติมทั้งหมด 5 คำลงไปให้ถูกประโยคนะคะ มีประโยคทั้งหมด 5 ประโยค แล้วให้เราเอาคำว่า on in next to under behind ที่อยู่ข้างบนใบงานเห็นไหมคะ ให้เด็กๆเอาลงมาเติมในประโยคให้ถูกต้อง โดยเด็กๆทำยังไงคะ เด็กๆใช้สมุด สมุดที่นักเรียนใช้เรียนในช่วงออฟไลน์หรือในช่วงที่เราไม่ได้มาโรงเรียนนะคะ เขียนลงไป เขียนประโยคลงไป แล้วส่งมาให้คุณครูตรวจเช็ค ได้เลยนะคะ เห็นไหมคะครูเลบอกว่าใบงานนี้ให้เด็กๆสามารถตอบลงในสมุดได้ แล้วถ่ายรูปส่งลงในอัลบั้มกลุ่มไลน์การส่งงานของป.2 ก็คือห้องของหนูเอง เดี๋ยวผู้ปกครองจะทำให้นะคะ เด็กๆลองทำดูนะคะ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่ง มาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้คุณครูก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมทำงานส่งด้วยนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ